สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เรามาดูวิถีชีวิตของน้องเป็ดกับน้องไก่นะคะ คนละสายพันธุ์ค่ะ แต่เขาสามารถอยู่ด้วยกันได้ อยู่แบบธรรมชาติ งงอะไรหรอ ไปทุกคนเรามาเดินดูไก่ดูเป็ดกันค่ะ อย่างนี้เป็นบริเวณของสถานที่ที่เขาอยู่นะคะ ในน้ำแล้วก็มีปลา อยู่แบบเศรษฐกิจพอเพียง ไก่ไข่นะคะ ไม่ใช่ไก่เนื้อ ทักทายท่านผู้ชมหน่อยสิคะ ไก่ไก่ถึงเราจะเป็นคนละสายพันธุ์แต่ก็สามารถอยู่ด้วยกันได้ เป็นเพื่อนร่วมกันได้นะคะ ทักทายหน่อยลูกกราบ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 นี่ไก่พันไข่ นี่ก็เป็ดไข่นะคะ